วันนี้เราจะมา เล่นปืนอันนี้กัน นี่นะคะ ก่อนอื่นเราให้ยื่นมาอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะก็ยื่นใส่ลงไปนะคะ ก็ดัน ให้มันมีแรงด้วยนะคะ
เก่งมากเลยนะเนี่ยน้องไบร์ทอ่ะดูดิ
นี่ค่ะ ดูนะคะเราอย่ายิงเข้าบ้านนะคะแต่ก็ยิงมันไปทางเนาะ นี่ค่ะ
ไหนไอ้จับภาพไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
อีกรอบหนึ่งนะทุกคน มาแต่ไหนทำอีกรอบหนึ่งเนาะ ก่อนอื่นให้ทำอย่างนี้
เดี๋ยวคอยดูน้องไบร์ทเขาจะยิงให้ดูนะคะเพื่อนๆกำลังประกอบอยู่
หลุดละ
กำลังใส่ลูกอยู่นะคะ
ย่า เดี๋ยว ได้แล้ว
อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวน้องไบร์ทยิงไปทางนู้นต้นมะละกอนู่นลูก โอเคอ่ะ อู้ มันยอดมากเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อีกแค่ไหน ได้แต่สีอื่นก็บอกนะคะ อยากเปลี่ยนสีอื่นก็ได้
ชอบเปล่า
มีสีเขียวด้วยค่ะ
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบมากค่ะ มาแตะลองสีเขียวกันนะคะ
นี่นะใส่เข้าไปในแท่งนี้นะ ปุ๊บ แล้วเขาเจ๋งตรงที่เขาแบบว่า
ยิง
เขาดึงใส่แบบใส่แม็กได้เองอ่ะเออมันใช้แรงอยู่นะ
ต้องใช้แรงค่ะ
เนี่ยเขา รู้จังหวะเขาทำได้อะนะ
แม่อายุ6 ขวบค่ะอายุ6 ขวบนะคะ
แม่ใส่ตอนแรกแม่ก็ยังงงๆอยู่เลยอ่ะ
ต้องให้มาถือทำให้
เออ ยิงแล้ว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  ไหนอะมองไม่เห็นเลย
อ้าวจะไม่ได้หลุดอ่ะทำไมมันไม่หลุด
อ้าวมันหลุดไม่ไปเอาใหม่
มันก็งงมันไปไหนอะ
<laughs> แม่ก็มองหาเอาทำไมมันจะไปเร็วปานนั้น
อ่ะ
เล่น
วู้
โอ้
วิสิต
ติดอยู่ไหน
เฮ้ยจริงเลยคือเดินยังไง
ไหนอ่ะ อ๋อติดต้นมะละกอหล่นแล้ว
มันมีไอคิว
ไอคิว เก่งไปหมดเลยเนาะ
มันไปจะทำให้มันหาย
ในทำสามชั้นนี่
สามชั้นเลยเหรอ
มันใส่แบบสามชั้นได้นี่
ใช่ใส่สามชั้นเลย ได้
กำลังประกอบใส่ลูก มันเจ๋งมากเลยใช่ป่ะ แบบพอได้ตอนแรกก็เล่นไม่เป็นเนาะพอเล่นเป็นแล้วสนุกมากเลยอ่ะ
อุ้ยล็อกไม่เข้าอ่ะ เนี่ย มันต้องจับเอาไว้ด้วย
อันละ139 บาทเอง
139
เออ ก็โอเคนะก็เล่นได้นะ ฮึบ ได้ไหมได้ไหมเด็ก6 ขวบเนาะ เออ ได้แล้วนะได้แล้วนะคะ ดูดิทำเองอ่ะมันต้องใช้แรงอยู่แล้วเนี่ย ถึงไหนแล้วหา
นู่นค่ะ ไม่ไปอ่ะ อ๋อมันไม่ตรง
ล็อกให้เอง ไม่ค่อยเก่ง
ไม่ตรงเราก็เลยไม่ไป
โอ้ ตกลงนี่ หล่นซะงั้น
ตรงนั้น เอาทาง ตรงนี้ค่ะ เพราะอันนี้เป็นที่ตักอยู่นะคะมันเลยไม่ค่อยไปแต่ไม่ทำให้ดูอีกรอบนะคะ
เล่นของเล่นแล้วก็ดูดิกระจัดกระจายไปหมดเลย
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
โอ้ ไกลถึงขนาดนี้เลยเพื่อน
ถ้าเกิดไม่มีพวกอิฐพวกต้นไม้ค่ะมันตรงไป แล้วน้องไว้ก็จะเล่นสีฟ้าให้ดูนะคะไปดูไปเก็บเกลือเครื่องบินแบบนี้กันอุ้ยเอาสี นี่ค่ะ
เก็บที่ไหนคะ
เก็บตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ไปตามน้องไบร์ทไปดูกัน จะทำอะไรอีก
มีสีเยอะแยะเลยนะคะ ไปกันค่ะไปเก็บกันค่ะ
เก็บอะไรคะ
เครื่องบิน แบบนี้ค่ะ
เครื่องบินที่ยิงมาเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ มีก่อนหน้านี้ด้วย
ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก นู่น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 อันหนึ่งอันหนึ่ง
มีเครื่องบินที่ยิงก่อนหน้านี้อีกอันนึงนะคะ นี่นะคะข้างครั้งสุดท้ายค่ะ เขาจะให้มาสี่อันแบบ นี้นะคะมีของพี่บีบมาด้วยเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ก็จะอาเขาให้ ไปเราจะไปเล่นของพี่บีบกันเลย นี่ค่ะของพี่บีบสีเขียวสีเขียวนั้นพอดีค่ะ
พี่บีเขาบอกเขาเล่นไม่ได้
ไม่เล่นไม่ได้เล่นง่ายมากๆเลยนะ
โวยวายไปละ
มันเล่นง่ายมาก
โวยวายไปแล้ว
นะคะแบบนี้ออกมา ข้างล่างมันเริ่มใส่ยากสุดเลยนะ
อะไรนะคะพูดอะไร
ข้างล่างมันใส่ยากสุดเลย ใส่ยากมาก ใส่ยาก อู้ยากอ่ะ ใครช่วยด้วย อ๋อข้างล่างยังไม่ได้ดึงดึงเลย เฮ้ย
ดูเขามุ่งมั่นทุ่มเท ตั้งใจ
ชน สีส้มมาสีส้มไม่ชน ใครกัน ไปเอาสีเขียวอีกรอบนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไปดูกันเลย
ดูกันเลยจ้า
ไปดูกันเลยจ้าไหนจะยิงตรงไหนจ้า
นัดกันนะคะ
หายายบุญ เดิน เอาฟังฝั่งนี้อ่ะ ตกไปแล้วหนึ่งอัน อ้าว
ไม่ค่อยไกลอ่ะ
มันไม่ค่อยไกลเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยว อ้าวไม่ไปอ่ะ
มันยังไม่ลงเลยไงหนูยังไม่กดลงเลยเออ อ่ะอันสุดท้าย ไปไกลแค่ไหนยิงทางนี้นี่ทางนี้ นี่เห็นไหมมันต้องยิงตรงๆนี่ลูก
ตรงๆ
เออ
วะ
โอเคสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะน้องไบร์ทขอตัวไปเล่นต่อนะคะ
ชอบไหม บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปน้องไบร์ทเยอะๆนะคะ แถวดูคลิปน้องไบร์ทกันเยอะๆนะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย